ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unbox ตัว expansion ของเกม Exploding Kittens กันนะครับ ตัว expansion ก็จะออกมาทั้งหมด สาม ชุดด้วยกันแล้วครับ ตอนนี้ ตัวชุดแรกก็จะเป็นตัว Imploding Kitten ตัวที่ สอง ก็จะเป็น Streaking Kitten และส่วนตัวที่ สาม ก็จะเป็น Barking Kitten มาดูของ expansion แรกก่อนของ Imploding Kitten ครับ อันนี้ก็จะมีการ์ดมาใหม่ ยี่สิบ ใบนะครับ ตัวกล่องก็ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็บาง ถ้าเทียบกับอีก สอง ชุดที่เหลือ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันว่าจะมีการ์ดอะไรบ้างนะครับ โดยโดยตัวคอ core box ของ Explosion Exploding Kitten เนี่ย เดิมทีมันจะเล่นได้ ห้า คน แต่ว่าพอได้ตัว Imploding Kitten ตัวนี้มา ก็จะเพิ่มได้เป็น หก คนนะครับ แกะมาแล้วครับในกล่องก็ จะมีแผ่นรองแบบนี้มานะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ตัวโคนไว้ใส่รอบคอนะครับ ก็จะเป็นตัวตีนตุ๊กแกมานะครับ เอาไว้บอกว่าให้ผู้เล่นใส่แล้วจะรู้ว่าเออวนไปการเล่นนี้วนไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับ ในกล่องก็จะมีมาให้ก็เนี่ยครับ ก็จะมีตัวการ์ดฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นคู่มือ เป็นคู่มือนะครับ ก็จะบอกว่าตัวการ์ดใหม่ๆที่ให้มาเป็นการ์ดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วิธี set up อันนี้ก็เป็นใบโฆษณา เดี๋ยวเรามาแกะดู ก็ให้เป็นเป็นซอง ซองเทปใสครับ ครับนี่การ์ดใบแรก Imploding Kitten นี่ก็เป็นการ์ดไฮไลท์ของชุด Expansion ตัวแรกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายกัน ต่อไปก็เป็น Target Attack ให้มา สาม ใบนะ อันนี้ก็คือเมื่อเราใช้เนี่ยจะจบ turn ของเราแล้วก็ จบ turn ของเราโดยไม่ต้องหยิบการ์ดนะ หลังหลังจากนั้นเนี่ย เราก็เลือกผู้เล่นหนึ่งคนเนี่ย ให้เขาได้รับ เขาให้เขาเล่นจั่วสองตาแทนแทนเรานะครับ อันนี้ Feral Cat ก็เป็นการ์ดธรรมดาครับ แต่ว่าไอ้มุมซ้ายบนนี่เราจะสามารถให้มันแทนการ์ดอะไรก็ได้ Alter the Future ให้มาสี่ใบ ไอ้ตัวนี้ก็คล้ายๆกับชุดแรกนะครับ See the Future ก็คือดูการ์ดสามใบ สามใบบนแต่เนี้ยมันสามารถเรียงได้ เรียงการ์ดสามใบบนได้ว่าจะสลับอะไรอะไรยังไงครับ ต่อไปก็ reverse reverse นี่ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนทิศทางการเล่นนะครับ สมมติวนขวา พอมีคนใช้ก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นวนซ้ายแทน Draw from bottom Draw from the bottom ก็คือจั่วการ์ดจากข้างใต้นะครับ ก็ให้มาสี่ใบ หมดแล้วครับสำหรับชุดนี้ ครับมาดูการ์ดใบต่อไปนะ Imploding Kitten นะครับ ก็คือเมื่อมีใครก็ตามที่จั่วได้การ์ดใบนี้นะครับ ก็ให้ทำการเอากลับเข้าไปในกองเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ต้องคว่ำมาหงายหน้าไว้ แล้วผู้เล่นคนนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องใช้การ์ด defuse ด้วย หลังจากนั้นก็เล่นจบผ่านไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจั่วเจอการ์ด Imploding Kitten อีกอีกรอบหนึ่ง ก็คือถ้าเกิดคนที่เจอมาเนี่ยไม่สามารถมีตัวเลือกอื่นที่จะแก้ไขได้เนี่ย ผู้เล่นคนนั้นก็ต้องโดนระเบิดไป defuse ก็ใช้กลับคืนมาไม่ได้ defuse ก็ไม่สามารถใช้แก้ได้นะครับ พอเมื่อผู้เล่นคนนั้นโดนระเบิดไปแล้วไอ้นี่ก็เข้าไปการ์ดกองทิ้งเหมือนใบระเบิดอื่นๆสำหรับ Imploding Kitten เนี่ยครับตัวต่อไปจะเป็นตัว Expansion ตัวที่สองนะครับ Streaking Kitten ก็มีการ์ดใหม่มาทั้งหมด สิบห้า ใบนะครับ ซองมันก็เป็นเหมือนซอง Booster Pack ของพวก Trading Card Game ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูก็จะมีรอยฉีกมาให้เรา นี้ก็จะมีอะไรมาให้มั่งก็ใบโฆษณา แล้วก็ตัวคู่มือ ก็จะบอกการ์ดใหม่ ที่สามารถใช้ได้มา แล้วก็วิธีเล่น ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า มีการ์ดอะไรมาให้มั่ง นี่ก็เป็นตัว การ์ด Exploding Kitten มาเพิ่ม ใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ Streaking Kitten Atomic Bomb Super Skip Garbage Collection Mark สาม Swap Top and Bottom Alter the Future ใบหนึ่ง See the Future Curse of the Cat But But Swap on Bottom ครับเรามาดูการ์ด Curse of the Cat But นะครับ ก็คือการ์ดใบนี้ เมื่อเราใช้เนี่ยจะใช้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ ผู้เล่นคนนั้นเนี่ยจะต้องทำการ คว่ำการ์ดแล้วก็สลับการ์ดบนมือ วางไว้บนโต๊ะนะครับ โดยเขาจะไม่สามารถมองเห็น การ์ดที่อยู่บนมือได้ จนกว่าเขาจะได้จั่วการ์ดอีกรอบ โดยที่การ์ดใบนั้นจะไม่ใช่ระเบิด แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เขาจั่วได้การ์ดระเบิดเนี่ย เขาจะต้องทำการ ใช้การ์ดที่ที่คว่ำอยู่เนี่ย เพื่อแก้สถานการณ์จนกว่าจะจับได้การ์ด defuse ส่วนใบอื่นที่ที่ไม่ใช่การ์ด defuse เนี่ย ก็จะถูกทิ้งไปลงกองทิ้งไปนะครับ ต่อไปเป็น Swap Top and Bottom นะครับ ก็คือสลับการ์ดบน top deck ลงไปยันด้านล่างแทนนะครับ สลับการ์ดใบนี้ Alter the Future ใบนี้ก็คล้ายๆกับ See the Future นะครับ ก็คือดู การ์ดใบบน จาก top deck ห้าใบนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถเลือก ทำการสลับตามใจชอบเลยนะว่าใช้ใบไหนอยู่เป็นใบไหนได้ห้าใบ อันนี้ก็ See the Future ก็คือเป็น See the Future ที่ดูการ์ดบน top deck ได้ห้าใบครับ ดูได้อย่างเดียวไม่สามารถสลับได้ Super Skip Super Skip นี่ก็คือสามารถที่จะ ทำการ ข้ามตาเราได้ แม้แม้ว่าเราจะถูก ถูกพวกการ์ดพวก Attack หรืออะไรให้จั่วหลายๆใบเนี่ย เราใช้การ์ด Super Skip ใบนี้ใบเดียวก็ข้ามได้ทั้งหมดครับ Garbage Collection อันนี้ก็คือให้ผู้เล่นทุกคนรวมทั้งคนที่ใช้การ์ดใบนี้ นั้นต้องเลือกการ์ดใบหนึ่งบนมือ shuffle มันกลับไปยังกองจั่วนะครับ ทุกๆคนเลย ส่วน Streaking Kitten เนี่ย อันเนี้ยไว้เล่นคู่กับพวกการ์ด Exploding Kitten ก็คือ สมมุติว่าเราจับได้การ์ดระเบิดเนี่ย แล้วคนที่มีการ์ด Stick Streaking Kitten อยู่ในมือเนี่ย ก็สามารถที่จะโฮระเบิดไว้ได้โดยไม่ให้มันระเบิดนะ แล้วก็ไม่ต้องให้ผู้เล่นคนอื่นรู้ด้วย ว่าเรามีระเบิดอยู่ แล้วเมื่อไรก็ตามที่ถ้าเกิดผู้เล่นคนอื่นเนี่ย จั่วหยิบการ์ดของเราไปการ์ดระเบิด ผู้เล่นคนนั้นเนี่ยก็จะต้องโดนการ์ดระเบิดไปแทนนะ หรือไม่ก็เขาต้องใช้ defuse ไม่งั้นเขาก็จะแพ้ แต่ในกรณีที่เราต้องทำการทิ้งทิ้งไพ่บนมือแล้วดันไปต้องทิ้งการ์ดระเบิดตัวเนี้ย เราก็ต้องใช้การ์ด defuse เพื่อแก้แทนนะ ไม่งั้นเราก็จะแพ้ไป แล้วก็สองใบนี้ก็ไม่สามารถที่จะใช้ใช้ทำ combo กับการ์ดใบอื่นได้นะ Catatomic Bomb เนี่ย Catatomic Bomb เนี่ยไอใบเนี้ยสมมุติว่าถ้าเราใช้ขึ้นมาเนี่ย เราทำการ remove การ์ด Exploding Kitten ทุกใบที่เหลืออยู่ในกองจั่วนะครับ เอามาไว้บน top deck ฮะ เรื่องนั้นตาของเราก็จะจบหลังจากที่เล่นการ์ดใบนี้ ก็คือเราไม่ต้องจั่วการ์ดบน top deck เลยอะ Mark ครับไอ้การ์ดใบเนี้ย ก็คือเมื่อเราใช้เราเลือก player เลือกผู้เล่นหนึ่งคนเนี่ย หลังจากนั้นก็สุ่มเลือกการ์ดบนมือเขา เขาก็ทำการหงายหงายหน้าการ์ดปกติมันจะการ์ดจะจะหงายหงายหลังให้คนอื่นใช่ไหมอันเมื่อใช้ mark เนี่ยก็ต้องเปิดให้เขาดูว่าไอ้ใบนั้นเน่ยเป็นการ์ดอะไร เมื่อใดก็ตามถ้าเกิดเขามีคนอื่นมาขโมยการ์ดใบนี้ไปแทนเนี่ย คนนั้นก็ไม่ต้องมาหงายหงายแล้ว ก็คือมันจะยกเลิกการหงายได้ก็ต่อเมื่อผู้เล่นคนนั้นเนี่ยใช้การ์ดใบนี้หรือว่าถูกขโมยไปนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชุดของ Streaking Kitten นะที่ที่ให้มาครับ ต่อไปก็เดี๋ยวไปแกะตัว Barking Kitten กันต่อ ครับ Barking Kitten อันนี้ก็เป็น expansion ตัวที่สามนะครับ ของตัว Exploding Kitten ในนี้มันจะมีหมวกมาให้ฮะไม่ใส่รอนหนึ่งนี่เป็นด้านหลัง ก็จะมีบอกรายละเอียด มีการ์ดใบทั้งหมด ยี่สิบ ใบฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันกล่องก็จะเป็นสวมไว้นะครับ เบากล่องเบาไม่หนัก ครับ ข้างในก็จะมีเหมือนเป็นหมวกมาให้ I do what I want หมวกแมว กล่องข้างในครับ ก็จะมีเป็นใบคู่มือ นี่เป็นใบโฆษณา นี่เป็นตัวการ์ดนะครับ ข้างในก็จะเป็นตัว insert ไม่มีอะไรฮะ พิมพ์มาสวยงามอยู่ ตัวกระดูกกับเป็นเป็น insert อะ คู่มือ Barking Kitten ก็บอกวิธี set up ส่วนด้านหลังก็บอกรายละเอียดการ์ดใบใหม่ๆมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะ Tower of Power Alter the Future สองใบ Personal Attack Barking Kitten Share the Future Personal Attack นี่ก็ Barking Kitten I will take that สี่ใบ Super Skip Beauty แล้วก็ Potluck ครับ ครับก็ต่อไปมาดูว่า การ์ดแต่ละใบทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มจาก Tower of Power นะครับ อย่างใบเนี้ยก็คือ เมื่อเกิดเราใช้การ์ดใบนี้ไปเนี่ย เราจะใส่หมวกใส่หมวกที่มันแถมมากับในเกมฮะในในตอนเริ่มต้นเกมเนี่ยมันจะ แยกการ์ดออกมาหกใบ แยกการ์ดออกมาหกใบก่อนแล้วก็เอาไปใส่ในหมวกเนี้ยคือผู้เล่นอื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะ ขโมยการ์ดจากมือเราได้นะครับ จะต้องล้วง ล้วงหยิบสุ่มหยิบเข้ามาจากในหมวกเราแทนนะ ในหมวกใบเนี้ย ต่อไปก็เป็น Alter the Future Alter the Future ตัวเนี้ย มันมีเครื่องหมายว่า now อยู่ฮะก็คือเหมือนกับใบเดิมของมันเนี่ย เรา หยิบการ์ดสามใบบนขึ้นมาดูแล้วนั้นแล้วก็ เรียงเรียงลำดับตามใจชอบของเรานะแต่ว่าไอ้ใบนี้มันมี now ก็คือเราสามารถใช้ในตาของคนอื่นได้ สมมุติเขาจะหยิบแล้วใช่ไหมเราก็ไป ใช้การ์ดใบนี้แล้วก็เรียง เรียงให้เขาฮะ แล้วจากนั้นเขาถึงจะจั่ว ครับการ์ดใบต่อไปก็เป็น Personal Attack นะครับ การ์ดใบนี้ไว้สำหรับโจมตีตัวเองนะครับ ก็คือเราเล่นการ์ดนี้เราก็สามารถ จั่วการ์ดได้สามใบฮะเล่นสามตา Share the Future Share the Future ครับ อันนี้ก็คือก็เหมือนกับ เราอ่ะเป็นคนดูดูการ์ด ดูการ์ดสามใบบนขึ้นมา หลังจากนั้นก็เรียงตามใจชอบ แล้วก็ จากนั้นก็ส่งให้ให้คนที่ ผู้เล่นตาถัดไปดูด้วยครับ แล้วเราก็ทำการ เอากลับเข้ากองการ์ดเหมือนเดิม Super Skip นี่ก็คือข้ามตาไม่ว่าเราจะโดน Personal Attack คูณสามคูณหกแล้วก็สามารถใช้ใบนี้ข้ามได้ ทุกตา ข้ามได้ไม่ต้องจั่วการ์ดหลายๆใบครับ I will take that I will take that เนี่ยก็คือให้ผู้เล่นเนี่ย วางไว้ข้างหน้าผู้เล่นคนอื่นครับ เพื่อที่ว่าเราจะ ให้ผู้เล่นคนคนนั้นเนี่ยเมื่อถึงตาจั่วของผู้เล่นคนนั้นเนี่ย เขาก็จะดูการ์ดใบนั้น แล้วก็จากนั้นเราเขาก็จะส่งการ์ดใบนั้นมาให้เรา แต่ถ้าเกิดไอ้การ์ดใบที่เขาส่งมาให้เนี่ยเป็นระเบิดเนี่ยเราต้องทำการแก้ปัญหาเอาเองครับ โดยใบนี้จะสามารถใช้ได้กับผู้เล่นที่ไม่มีการ์ดใบนี้อยู่ข้างหน้า ถ้าเกิดผู้เล่นคนนั้นเขามีการ์ดใบนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้กับเขา ก็คือเราจะรับความเสี่ยงจากการ์ดใบนั้น จากใบที่เขาจั่วแทนนะครับ Potluck Potluck นี่ก็คือถ้าเกิดเราใช้การ์ดใบนี้ เราก็จะเป็นคนแรกที่ที่ทำการเเลือกเลือกการ์ดจากบนมือเราเนี่ย ใส่กลับเข้าไปในกองการ์ดแล้วก็วนวนต่อไปรอบๆ จนกว่าจะครบครบทุกคนนะครับ ต่อไปบิลลี่ บิลลี่เนี่ยเมื่อเราเล่นการ์ดใบเนี้ย เมื่อจบ turn เนี่ย เล่นการ์ดใบนี้แล้วจบ turn เนี่ยโดยการจั่วการ์ดใช่ไหมครับ แล้วเราก็เอาการ์ดที่เราจั่วได้ขึ้นมาดู จากนั้นเราก็เลือกที่จะ เลือกที่จะวางการ์ด กลับเข้าไปในกองนะครับ คือสอดจะสอดการ์ด กลับเข้าไปใน กอง ยังไงก็ได้ฮะไม่ต้องไม่ต้องเอาไว้ข้างบนก็ได้ครับ ถ้าเกิดการ์ดนี้ถ้าเกิดการ์ดที่ดูเนี่ยเป็นการ์ดระเบิดมันก็สามารถที่จะเอากลับเข้าไปในกองได้ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ เล่นการ์ดใบนี้ได้ถ้าเกิดว่าเรามีการ์ด I will take that อยู่ข้างหน้าหน้าเรานะครับ ก็คือหยิบปุ๊บคนคนที่ใช้การ์ด I will take that กับเราเนี่ยเขาต้องมาหยิบการ์ดใบนั้นแทน อันนี้ก็ถือว่าสามารถใช้หลบ การ์ดระเบิดได้ ต่อไป Barking Kitten เนี่ย อันนี้มันเล่นคู่มันเล่นคู่กันนะครับ ก็คือสมมุติเรา จั่วได้การ์ด Barking Kitten ใบหนึ่งแล้วเนี่ย เราสามารถเก็บไว้หรือว่าเราจะใช้มันเพื่อเพื่อถามหา คนอื่นผู้เล่นอื่นที่มีการ์ด Barking Kitten เนี้ยอีกใบหนึ่ง ถ้าเกิดสมมติว่า มีคนที่มีการ์ดใบนี้อีกใบหนึ่งอ่ะ เขาต้องส่งการ์ด เขาต้องส่งการ์ดจำนวนครึ่งหนึ่งของบนมือของเขาเนี่ยมาให้เรา จากนั้นเราก็ทำการ เรียงสลับเลือกตามใจชอบแล้วก็ส่งคืนการ์ดเข้าไปตามจำนวนที่เขาส่งมาให้เรานะครับ แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดว่า เราใช้การ์ดใบนี้ไปแต่คนอื่นผู้เล่นอื่นเนี่ยไม่มีการ์ดใบนี้อยู่เลยเนี่ย ก็เป็น ก็นั้น ก็ให้เราทำการวางการ์ดใบนี้ไว้ข้างหน้าเราเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์รู้ว่าเออเรามีการ์ดใบนี้ ถ้าเกิดผู้เล่นคนอื่นเนี่ย จั่วได้การ์ดใบนี้เขาก็สามารถใช้ใบนี้ได้ จากนั้นเราก็จะเป็นฝ่ายที่ โดนส่งมอบการ์ดครึ่งหนึ่งของมือเราให้เขาแทน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีการ์ด ใบนี้สองใบบนมือเราเลยเนี่ย ก็คือเราก็เล่นเล่นสองใบนี้พร้อมกัน แล้วก็เลือกผู้เล่นมาหนึ่งคน เลือกผู้เล่นคนอื่นมาหนึ่งคนเนี่ย เราก็จะได้การ์ด ครึ่งหนึ่งบนมือเขามาเหมือนกัน แล้วก็มาเรียงตามที่ชอบแล้วก็ส่งคืนเขาไปแล้วการ์ดสองใบนี้ก็ เอากลับเข้ากองไปนะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้สองใบสองใบนี้มีความสามารถพิเศษคือไม่สามารถใช้โนบกันได้ เราใช้ไปแล้วคนอื่นใช้โนบมา มันใช้ไม่ได้อะโนบใช้กับสองใบนี้ไม่ได้ ครับก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ การ์ด Expansion เสริมทั้ง สาม ตัวของ Exploding Kitten นะครับ ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ